ใครกำลังมองหาที่พักพูลวิลล่าหลายๆคน และก็ชอบมี activity เนี่ยวันนี้ผมจะพาไปบ้านพักพูลวิลล่าอีกที่หนึ่งที่อยู่โซนหัวหินครับ หลังจากเที่ยวหัวหินกินคาเฟ่กันเรียบร้อยก็ขับรถเข้าซอยหัวหิน เจ็ดสิบ ซอยถัดจากตลาดโต้รุ่งนี่แหละครับ ขับมาประมาณ สิบ นาทีก็เลี้ยวขวาเข้าซอยไปเลยครับ ที่นี่ชื่อว่า Vincent ครับ มีวิลล่าถึง สิบสี่ หลังเลย วิลล่ายุโรปครับ เข้ามาเนี่ยตกใจมากเพราะบ้านมันกว้างมาก มีพื้นที่ไว้ทำกิจกรรมเพียบเลย ห้องนอนทั้งหมด สี่ ห้อง แต่ละห้องก็จะมีห้องน้ำในตัว แล้วก็มีห้องน้ำส่วนกลางด้วยครับ มีเตียงใหญ่ เจ็ด เตียง แล้วก็เตียง สอง ชั้น หนึ่ง เตียง คือนอนได้สูงสุดเนี่ยประมาณ สิบหก คนเลยครับ แนะนำว่าให้ชวนเพื่อนกันมาเยอะๆนะครับ เพราะว่ายิ่งเยอะก็หารกันเยอะครับ และถ้าแก๊งของคุณมีแม่ครัวที่ทำอาหารเป็นนี่สวรรค์เลยครับ ที่นี่มีเครื่องครัวให้ครบเลยครับ ตู้เย็นถ้วยช้อนชามกะละมังกระทะกาน้ำร้อนที่ปิ้งขนมปังไมโครเวฟครบทุกอย่างครับ มียันครกกับเตาปิ้งบาร์บีคิวเลยครับ สระว่ายน้ำที่เนี่ยอยู่กลางบ้านแต่เป็น indoor ด้วย ต่อให้ฝนตกเนี่ยเราก็ยังว่ายน้ำเล่นได้สบายๆเลยครับ และเขาก็มีสระเล็กๆตื้นๆสำหรับเด็กด้วย เป็นระบบจากุชี่เป่าฟองให้เด็กเล่นได้ด้วยนะครับ และ activity ต่อไปต้องพบกับเธอคนนี้ครับ หญิงคนนี้คือนักแทงลูกขาวในตำนานครับ ไม่ว่าคุณจะให้มันแทงลูกเขียวแดงเหลืองชมพูหรือดำ มันก็จะแทงให้ลูกขาวลงทุกครั้งครับ และเดี๋ยวเราจะไปพิสูจน์เรื่องนี้กัน
ยังไงลูกขาวลงวะ
และสำหรับใครที่ชอบร้องคาราโอเกะต้องแนะนำจริงๆครับ เพราะคาราโอเกะที่เนี่ยเขาไม่ได้มีไว้เล่นๆกิ๊กๆก๊อกๆธรรมดานะครับ เขามีโปรแกรมคาราโอเกะเฉพาะ มีเครื่องเสียง มีมิกเซอร์เนี่ยพร้อมเลยครับ sound อย่างแน่นเลยอ่ะดีมากๆเลย มาอยู่ที่เนี่ยเอาจริงๆก็ไม่ได้ออกไปไหนเท่าไหร่ครับ เพราะว่ากิจกรรมที่นี่ก็เยอะมากแล้ว อาหารมื้อเย็นที่นี่เราก็เลยสั่งบาร์บีคิวซีฟู้ดไปครับ พี่ๆเขาก็มีบริการเสิร์ฟถึงโต๊ะอาหารเลย และดูความอลังการสิฮะขนกันมาทั้งทะเลเลยครับ ทั้งปลากระพงกุ้งปลาหมึกหอยบาร์บีคิวปิดท้ายด้วยเซตผลไม้อีก ย่างสิครับจะรออะไร คือมันฟินมากอะอาหารทะเลเข้ามาแบบสดๆ แล้วก็อร่อยมาก ยิ่งกินกับเพื่อนนะ แย่งกันกินแย่งกันตักเนี่ยอร่อยกว่าเดิมเยอะเลยแหละครับ เป็นอีกหนึ่งคืนที่ผ่านไปไวมากๆครับ ผมว่ามันก็ไม่บ่อยนะที่เราจะมาได้เที่ยวกับเพื่อนๆแบบนี้ เพราะฉะนั้นเลือกทั้งทีเนี่ยก็เลือกที่ดีๆไปเลยครับ เราจะได้พักผ่อนเต็มที่แล้วก็มีแรงจะสู้กันต่อไปครับ และสุดท้ายตื่นมาขากลับครับ เขาก็มีบริการอาหารเช้าด้วยครับ ข้าวผัดขนมปังเนยนมชากาแฟ ข้าวต้มร้อนๆอีกโห perfect มากๆเลย
ใครสนใจก็ติดต่อ Vincent ไปเลยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม